ในเกมนี้เราจะต้องยิงซอมบี้ใส่พวกผู้คนนะฮะ ให้ซอมบี้เนี่ยไปกัดคนแล้วเอามาเป็นพวกของเรานะฮะ เกมนี้ค่อนข้างเกรียนและก็ตลกมากๆเลย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะ ไปเล่นกันเลยดีกว่า โอ้โห เข้าไปในห้องน้ำ <laughs> ตายตายแล้วตื่นเต้นจังเลย ผู้ชายมาออกกำลังกายต่อหน้า โอ้โห กล้ามใหญ่มากๆเลยค่ะ พวกแกนี่ยังไม่รู้สินะว่ากำลังจะตายนี่ ส่งซอมบี้ไปเลยละกันยิงไปเลยปิ้ว เอ้ยซอมบี้นี่นาโอ้ยซอมบี้ตัวเขียวโอ้โหมึงยังไม่รู้อีกเหรอว่าซอมบี้มันมาเนี่ยยิงอัดหน้าไอ้เจ๊คนนั้นไปเลยนี่จะหนีไปไหนอ้าวเจ๊ <laughs> เรียบร้อยโอ้โหเจ๊นอนสลบตายดูเหมือนว่าตรงนี้เขากำลังเล่นบาสกันอยู่นะฮะโอเคยิงซอมบี้ไปไม่ใช่ยิงฮอนนะฮะยิงซอมบี้ซอมบี้มาแล้วโอ้โห ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมีตำรวจด้วยโอเคเราจะยิงซอมบี้เข้าไปข้างในแล้วกันฮะฮ่าฮ่าพวกแกจะต้องโดนกัดคอกันให้หมดและพวกแกก็จะต้องมาเป็นพวกฉันนี่ยิงเข้าไปเลยโอ้ยหนีแล้วหนีแล้วคุณตำรวจครับช่วยผมด้วยโอ้โหดูเหมือนว่าจะไม่ทันซะแล้วโอ้ยนี่มันซอมบี้นี่นะนี่เอาไม้ตีแม่งเลยโอ้โหดูเหมือนว่าตำรวจนี่คือมันตีเรานัดหนึ่งนี่คือเราตายเลยนะเนี่ยถ้าซอมบี้น้อยเนี่ยเราแพ้ได้เลยโอ้ยดูสิอีตานั่นน่ะมันเข้าห้องน้ำนานมากฉันปวดขี้สุดๆโอ้โหรอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยได้เดี๋ยวฉันจะช่วยนะยิงซอมบี้เข้าไปในห้องน้ำเลยนี่ <laughs> ยังไม่เสร็จใช่ไหมพ่อหนุ่มนี่นี่ต่อยแม่งเลยนี่ซอมบี้แดกขี้โอ้โหเรียบร้อยเอาละต่อไปก็ตามพวกแกแล้วนะแกไม่ต้องขี้หรอกแกจะต้องโดนซอมบี้กัดนี่ซอมบี้ช่วยทะลุทะลวงเจ๊คนนี้ให้หน่อย <laughs> ช่วยทะลวงขี้เจ๊คนนี้ให้หน่อยนี่เรียบร้อยกัดเออเฮือเออเฮือเดี๋ยวก่อนนะซอมบี้เราไปติดบั๊กอะไรอยู่ข้างในวะนะ <laughs> มึงจะไปติดบั๊กอะไรอยู่ข้างในโอ้โหเพื่อนช่วยมาแล้วโอเคน่ามีตำรวจอยู่คนหนึ่งนะฮะเราจะต้องกัดอีพวกนี้ก่อนนี่กัดให้มันมาเป็นพวกเรานี่พวกมึงมาเป็นพวกฉันดีๆนี่กัดให้หมดนี่ต่อไปก็กัดไอ้กางเกงสีน้ำตาลนั่นยิงซอมบี้ไปเลยเอ้ยหนีแล้วซอมบี้มาแล้วโอ้ยอย่านะโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะตำรวจตีกูแบบทีเดียวตายเลยอะโอ้โหนี่กัดมันเพื่อนเรียบร้อยฉันคุณตำรวจคะเมื่อกี้ฉันเห็นซอมบี้ตัวเขียวๆอะค่ะคุณจะต้องไปเชื่อแน่ๆเลยหนออีนี่มาฟ้องตำรวจเลยแล้วมึงเจอเลยนี่เดี๋ยวกูปล่อยซอมบี้ให้กัดตูดมึงแน่นี่ไอ้นี่ก็คุยโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยเรียบร้อยน็อกไปสิมึงไอ้คนนี้เลยนี่กัดมันเลยลูกแม่กัดมันกัดอีเสื้อสีชมพูนี่โอ้โหโดนตำรวจตีงั้นฆ่าไอ้ตำรวจหานี่ก่อนละกันนี่ไอ้ตำรวจนอกรีดนี่แน่เรียบร้อยนี่ต่อไปก็อีเจ๊โอ้ยเดี๋ยวก่อนมันลุกขึ้นมาได้โอ้ยนี่มันสนุกจริงๆเลยนะเนี่ยคอนเสิร์ตพี่เสกโลโซ พี่เสกโลโซงั้นเหรอนี่โหดูท่าเต้นท่าเต้นมึงอุบาทมากมีคนบอกมึงบ้างไหมนี่ยิงเข้าไปเลยสองตัวนี่ช่วยๆกันโอ้โหเป็นคอนเสิร์ตที่ดีมากเดี๋ยวก่อนนะเขาวิ่งไล่ฆ่ากันมึงวิ่งตบมือเดี๋ยวก่อนนะมึงรู้เรื่องบ้างไหมเนี่ยว่าเขาฆ่ากันเนี่ย <laughs> ซอมบี้บุกเมืองยังไม่รู้เรื่องอะไรหัวเหลืองเอ้ยนี่จัดการเรียบร้อยเนาะ Up and down up and down ฉันจะต้องมีสะโพกที่สวยงามให้ได้ฉันจะต้องทำให้พี่เสกหลงรักฉันให้ได้นี่แน่พี่เสกมาแล้วจ้า <laughs> เอาพี่เสกยืนงงนั่นไงเออฆ่ามันนี่จัดการไปยิงไปอีกตัวหนึ่งนี่อ่ะเดี๋ยวก่อนทางนู้นปุ๊บ โอ้ตายโอ้ my god ซอมบี้มาพวกเราหนีแล้วพวกแกจะหนีไม่พ้นหรอกนี่ซอมบี้วิ่งตามเป็นแถวเลยมือ <laughs> รอดไม่รอดให้มันรู้ไปเรียบร้อยผมคัดค้านผมไม่เอาไอ้ลุงคนนี้หรอกนะครับผมไม่เอามาเป็นนายกหรอกโอ้โหนี่คือการเลือกตั้งอยู่สินะโอเคเอาละฉันจะทำเพื่อให้พวกนายสมหวังนี่นายไม่ชอบใครนี่ไม่อยากให้ใครเป็นนายกเดี๋ยวฉันจะจัดการให้นี่ปล่อยซอมบี้ไปเลยอยากให้ชีวิตจริงมันมีแบบนี้บ้างอะนะ <laughs> อย่าพูดแบบนี้สิเดี๋ยวโดนรวบนี่ฆ่ามันบนเวทีให้เสร็จก่อนไอ้ตำรวจเฮ้ยตำรวจมันรู้เรื่องแล้วนี่ปล่อยซอมบี้ไปช่วยก่อนนี่โอ้โห ตำรวจตีแรงมากมึงเออเฮ้อเอามันเออเรียบร้อยเรียบร้อยจัดการมันเออเอ้ยอย่าทำฉันนะนี่กัดอีเจ๊ชุดสูทนั่นเลยนี่เรียบร้อยโอ้เหมือนว่าพวกนี้กำลังจะเล่น Squid Game กันอยู่นะฮะแล้วซึ่งไม่รู้เลยว่าตอนนี้พวกแกกำลังจะตายห้าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมึงห้าอะไรเมื่อกี้ <laughs> บางทีกูก็ขำตัวเองนะโอเคมาปล่อยซอมบี้ไปฟูฮูนี่พวกแกรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือซอมบี้ไม่ใช่ Squid Game นี่แน่พวกแกกำลังจะมาล่ารางวัลสินะแต่ขอโทษทีรางวัลจะต้องเป็นของฉันจัดการให้ผู้คุมนั่นเลยนี่เรียบร้อยผู้คุมนี่กัดผู้คุมมันเออเรียบร้อยเอาละเรามาบุกสวนสนุกกันบ้างนี่อีเจ๊คนนั้นนั่งสบายใจเฉิบนี่ยังไม่รู้เรื่องสินะเอาแฮมเบอร์เกอร์มากินหนึ่งอันนี้จัดการซอมบี้ไปเอาแฮมเบอร์เกอร์มาให้ฉันโอ้โหคนขายแฮมเบอร์เกอร์มันวิ่งหนีไปแล้วสงสัยจะได้กินหลายชิ้นเลยทีเดียวเชียวเออกัดมันเออกัดไอ้จุกนั้นด้วยเรียบร้อยยึดมาเป็นพวกเราเดี๋ยวก่อนนะตำรวจมึงยืนงงอะไรอ่ะประชาชนโดนฆ่าอยู่โอ้โหตำรวจยังไม่รู้เรื่องหารู้สติเลยเลยดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีคอนเสิร์ตอีกแล้วเอาละจัดการพวกมันนี่จัดการอีเจ๊หัวเขียวนั่นด้วยเรียบร้อยเอามาเป็นพวกเราโอ้ดูดูเหมือนว่ามันจะวิ่งหนีกันแล้วพวกแกวิ่งหนีความตายไม่พ้นหรอกนะบอกไว้ก่อน <laughs> พวกแกจะต้องตายให้หมดรู้เรื่องกันหรือเปล่าเน่เน่จัดการมันนี่จัดการมันเรียบร้อยเป็นคอนเสิร์ตที่งี่เง่ามากโอ้ยนี่คือร้านโทรศัพท์ซินนะฉันขอ iPhone สักสามเครื่องเอาล่ะซอมบี้ไปจัดการพวกมันเลยนี่เรียบร้อยเอา iPhone มาสามเครื่องเธอจะไปให้เพื่อนญาติพี่น้องอ่ะพูดง่ายๆว่าเอามาทั้งร้านเลยละกันโอ้โหเดี๋ยวตำรวจมันตีแรงมากไอเวนเอ้ยนี่จัดการตำรวจก่อนเลยโอ้โหอีเจ๊กระโปรงเปิดอีเจ๊กระโปรงเปิด โอ้โหนี่คือเรือไททานิกสินะมึงกำลังถ่ายละครกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแหมเตอเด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 อเตอเดอเดอเดอนี่จัดการอีเรือไททานิกนี่ก่อนเลยอีนางเอกเนี่ยน่ารำคาญนี่มึงจะกางแขนหาแป้มึงเหรอนี่ กางแขนทำไมลมมันก็แรงเดี๋ยวมันก็ซัดมึงตกทะเลหรอกนี่ปล่อยแม่งเลยนี่มึงสองคนสินะที่ทำให้เรือไททานิกล่มนี่ตัวกาลากินีจัดการเรียบร้อยโอ้เอาเลยเอาเลยโอ้โหชกหมัดหนักมากนายขนมต้มนี่ฉันขอปล่อยพวกของฉันไปชกหน่อยละกันนี่ปล่อยซอมบี้เป็นหนึ่งตัว ปล่อยสักหนึ่งตัวละกันนี่เออเอามานี่นักมวยจะสู้ซอมบี้ได้ยังไงวะนี่เรียบร้อยโอ้โหแล้วคนขึ้นมาบนสังเวียนกันหมดเลย <laughs> มึงขึ้นมาทำไมเอาตำรวจมึงยืนโง่ทำไมเนี่ยเออเออตำรวจทำงานหน่อยนี่เห็นเปล่าว่าคนอื่นเขาโดนซอมบี้กัดเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวแล้วมึงตีประชาชนหรือเปล่าเนี่ยเอามันเออกัดตำรวจทีหนึ่งกัดตำรวจเออซอมบี้กัดมันนี่เรียบร้อยจัดการพวกตำรวจไปเรียบร้อยนี่ต่อไปก็แกแล้วกันไอ้เสื้อเขียวเรียบร้อยโอ้โหกลับมาที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์อีกแล้วโอ้เอาละฉันขอกินแฮมเบอร์เกอร์กันหน่อยละกันนี่ปล่อยซอมบี้ไปเลยนี่ เอาละยิงไปที่หน้าเคาน์เตอร์เอาแฮมเบอร์เกอร์กับเงินมาเดี๋ยวนี้นะเออคนทำแฮมเบอร์เกอร์โดนกัดไปแล้วเรียบร้อยอีเจ๊ชมพูนี่โอ้ต่อไปตำรวจเอาละซอมบี้ลูกแพร่จัดการตำรวจมันเดี๋ยวนี้นี่เรียบร้อยกัดเออกัดเรียบร้อยตำรวจมึงตีแรงดีนักมึงก็ตายไปก่อนเลยแล้วโอ้โหตอนนี้เรากลับมาที่อะไรเนี่ยที่เรือหรอดูเหมือนว่าจะมีปาร์ตี้กันนะฮะขอ โซดาสักเช็คหนึ่งแล้วกันนี่น้ำส้มน้ำส้มเอาน้ำส้มมาให้ฉันด้วยเจ้าซอมบี้เอาละกัดมาเลยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหไม่กอดเดี๋ยวก่อนกัดคนธรรมดาก่อนเออแล้วก็ไปจัดการตำรวจตำรวจมึงตีแรงมากเลยอ่ะเดี๋ยวซอมบี้มันจะตายหมดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยซอมบี้เอ้าซอมบี้เหลือตัวเดียวนั่นไงโอเคเอามันกัดมันเออกัดกัดก่อนกัดตำรวจก่อนสิเออมึงกัดตำรวจก่อนโอ้โหตายซอมบี้กูตายเรียบนั่นไงเหลือเจ๊เหลือเจ๊ดำคนเดียวนั่นไงกูแพ้อะไรกันเนี่ยโอ้โห บอกแล้วให้กัดตำรวจก่อนฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะไม่ยอมแพ้โอเค ยิงก่อนยิงหาพวกก่อนนี่อีเจ๊ชุดบิกินี่นี่ ให้ตำรวจมันยืนโง่ไปก่อนนี่น่าจะเป็นตำรวจเอาไอ้ตำรวจน้ำสิเออน่าจะเป็นตำรวจน้ำด้วยโอเคกัดพวกผู้คนก่อนเรียบร้อยเออต่อไปก็จัดการจัดการตำรวจเอามันเดี๋ยวซอมบี้เออเรียบร้อยนึกว่าจะแพ้ซะแล้วดูเหมือนว่าจะมีคนมาเล่นทะเลทรายเยอะแยะเลยนะโอเคตรงนี้เราจะต้องปล่อยซอมบี้ไปตรงกลางนี่กัดมันให้หมดเอามันมาเป็นเพื่อนดูเหมือนว่าตรงนี้จะไม่มีตำรวจด้วยนะจ๊ะโอ้โหนี่วิ่งแตกตื่นกันเป็นระนาวบงบอลมึงไม่ต้องเล่นละมึงวิ่งหนีวิ่งไล่จับกันนี่แหละเรียบร้อยยิงไปอีกตัวหนึ่งนี่ลืมไปว่ามีอีกตัวหนึ่งจะบ้ากระบังนี่เหลืออีกสามคนอีกสามคนนี่เรียบร้อยซอมบี้ได้ยึดหาดทรายนี่ไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเล่นบอลเล่กันเองเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหนี่มันปล้นแบงก์กันอยู่หรือไงเนี่ยวะเนี่ยโอเคเราจะต้องทำไงดีปึ๊บอ่ายิงไปที่ตัวนี้ก่อนเรียบร้อยยิงไปอีกปึ๊บนี่อ้าวชิบหายยิงไม่ติดโอ้โหซอมบี้ต่อยซอมบี้ไม่กัดนะฮะซอมบี้ต่อยนะจ๊ะโอเคเอามาเป็นเพื่อนแล้วไงต่ออ่ะนี่เราจะต้องไปสู้กับแบ็กแมนหรอวะเนี่ยโอ้โหแบ็กแมนน่าจะเก่งอยู่นะเนี่ยเออเอามันโอ้โหเดี๋ยวก่อนซอมบี้กูร่วงซอมบี้กูร่วงเป็นแถวเดี๋ยวลืมอีกตัวหนึ่งปึ๊บเอาละเออกัดมันเรียบร้อยเออนึกว่าจะแพ้โอ้โหคือแบบมันโหดมากนะ คืออะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่คืออะไรอะประท้วงกันหรือยังไงหรือว่าอ๋อหรือว่าไอ้เจ๊คนนี้มันคือราชินีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันปึ๊บอืมไอ้มีคนถือดาบด้วยโอเคดูเหมือนว่าน่าจะโหดอยู่นะเราจะต้องกัดคนพวกนี้มาเป็นพวกปึ๊บอืมเราจะต้องรวบรวมซอมบี้ก่อนเฮ้ยพวกมึงโอ้โห มึงฟันทีเดียวเรียบร้อยเออเอามันซอมบี้กัดมันเรียบร้อยโอ้โหซอมบี้สู้สู้มันเรียบร้อยชนะเราต้องชนะเราจะต้องยึดเก้าอี้ดาบนั้นมาเป็นของเราให้ได้เรากลับมาอยู่ที่สังเวียนเดือดอีกแล้วนะฮะโอเคยิงซอมบี้ไปนี่เราจะยิงซอมบี้ไปแจมนี่นายขอเล่นด้วยนี่ขอต่อยด้วยโอ้โหผู้คนแตกตื่นเรียกคนมันเข้ามาในสังเวียนได้ไหมเนี่ยเอาชิบหายแล้วคนเข้ามาไม่ได้โอ้โหดีนะที่ยิงซอมบี้ไปไม่หมดอ้าวชิบอ๋ออ้าวซอมบี้กูโดนตีไปแล้วหนึ่งกูไม่น่ายิงซอมบี้มาตรงนี้เลยโอ้โหโง่จริงๆเลยอ้าวไอ้ซอมบี้อย่าบอกนะมึงออกไม่ได้ไอเวนเอ้ยเออเรียบร้อยโอ้โหตำรวจตีกูด่าเลยเออกัดตำรวจก่อนกัดตำรวจก่อนเรียบร้อยเออตำรวจคืนหนอนหมอนไส้ตำรวจคะเมื่อกี้ฉันเห็นซอมบี้จริงๆนะคะคุณจะต้องเชื่อฉันคุณที่เผลอเจอนะครับซอมบี้มันไม่มีหรอกมันมีอยู่แค่ในหนังซอมบี้มีจริงจ้านี่กูยิงไปเลยนี่กัดคนพวกนั้นก่อนรวบรวมให้เป็นเพื่อนนี่อ้าวท่อประปาแตกมึงไม่ซ่อมได้ไงวะโอเคโอ้โหเปิดเพลงกันมันสนุกนี่ไงซอมบี้มาแล้วตำรวจมึงปิดหูปิดตามากเลยนะตำรวจเนี่ยมึงไม่ช่วยเหลือประชาชนเลยนะมึงเนี่ยโอ้โหเออกว่าจะรู้เรื่องประชาชนก็ตายห่าไปแล้วต่อไปก็มึงก็ตายไปด้วยแล้วกันนะตำรวจนี่เรียบร้อย โอ้ มีโคกยักษ์อยู่ด้วยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเรียบร้อยยิงไปก่อนเลยฉันอยากจะได้โคกยักษ์นั้นมากเลยนะขอเถอะนี่กัดคนไปเลยนี่กัดคนเฝ้าโคกนี่ตำรวจจะไม่รู้เรื่องตำรวจยังโง่ step เดิมนี่โอ้โหตำรวจตีกูอีกแล้วตำรวจตีทะลุโคกโอ้โห ตำรวจตีทะลุโคกอืมมึงตีกูด่าเลยเออเอามันซอมบี้เออกัดมันเรียบร้อยเออมึงห้าวนักเหรอตำรวจมึงห้าวนักเหรอนี่โหกลับมาที่ทะเลทรายหาดทรายอีกแล้วนี่น่าจะเป็นที่หัวหินนะเนี่ยโอ้โหสวยงามปึ๊บอืมกำลังนั่งโง่ๆอยู่ชินะ <laughs> ที่มาของคำว่านั่งโง่ๆที่ริมทะเลปึ๊บอืมยิงไปเลยดูเหมือนว่าตำรวจจะไม่มีก็ชิวๆหน่อยละกันนี่คนนี้แหมนั่งดูคนเขาฆ่ากันชิวมากมึงไม่รู้เรื่องหาเลยเลยเรื่องไงนะเอาซอมบี้ซอมบี้มาหน้ามึงแล้วเนี่ยมึงยังไม่รู้เรื่องโอ้โหยังแบบนั่งกระดิกขาอยู่โอ้โหคนตีกันคนตีกันในผับได้เดี๋ยวกูช่วยส่งเคราะห์นี่ปึ๊บมึงไม่ต้องตีกันจ้านี่โอ้ไอ้นี่ก็แบบว่าเช็คเช็คเช็คคือแบบเช็คชิลมากมึงโอ้มีคนเข้าห้องน้ำยิงซอมบี้ไปที่คนในห้องน้ำปึ๊บเอาชิบหายแล้ว <laughs> ซอมบี้เข้าได้ไหมนะเออเข้าได้เรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวไอ้นี่ยืนฉี่ไอ้นี่ยืนฉี่ <laughs> ยืนฉี่แล้วแบบ ฉี่เหลืองอ่อยเลยมึงไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรนี่เรียบร้อยอ้าวโหเดี๋ยวก่อนนะฉี่ค้างฉี่ค้าง